คำสอนเหล่านั้นนะเป็นคำสอนของพระอรหันต์นะ แล้วผ่านการกลั่นกรองของพระอรหันต์ห้าร้อยองค์นะถึงรวมอยู่ในพระไตรปิฎก ไม่ใช่เกิดจากการตีความของปุถุชนคนใดคนหนึ่งนะ งั้นเราก็อาศัยคำสอนอย่างนั้นมาดูว่าเราจะลงมือปฏิบัติยังไง หลวงพ่อนะอ่านพระไตรปิฎกนะอ่านพระสูตรอ่านอะไรก็ยังจับแก่นของการปฏิบัติไม่ได้ อาศัยหลวงปู่ดูลมาบอก ให้เรียนรู้เข้ามาที่จิตเราก่อนพอได้จิตของเราตัวเดียวนะอ่านพระสูตรเข้าใจหมดเลย นะ ธรรมะทั้งหลายยากเย็นแค่ไหนนะอ่านแล้วก็เข้าใจเลยว่าธรรมะทั้งหมดออกไปจากจิตนี่เอง แล้วเวลาเราปฏิบัติใช่ไหมเราดูกาย ดูรูป ร่างกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ก็เรื่องของอภิธรรม ดูจิต จิตก็ เป็นอภิธรรมนะเป็นสภาวะธรรมเป็นปรมัตถธรรม สิ่งที่เรียกว่าปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูปนิพพาน ที่เราเรียนกันนี่คือจิตเจตสิกรูปก็คือในขันธ์ห้านั่นเอง เรียนความจริงของมัน แต่เราเรียนอภิธรรมไม่ได้เรียนจากตำรา เราเรียนจากภาคสนามเรียนจากของจริง เรียนจากของจริงเลยได้ไหมได้ครั้งพุทธกาลฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าคือฟังพระสูตรแล้วก็ลงมือปฏิบัติ ก็ดูจากของจริงเลยไม่ใช่ไปนั่งเรียนตำราแล้วท่องตำรา ท่องตำรานะพระพุทธเจ้าท่านจะเรียกโพธิละใบลานเปล่า งั้นที่เราเรียนกันเนี้ยนะเรียนเรียนถึงอภิธรรมนะ เราเรียนเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปนะ แล้วถึงจุดหนึ่งจิตก็จะสัมผัสพระนิพพานด้วยตัวของตัวเอง นะ เอาวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ ว่าจะเทศง่ายๆพระอาจารย์ท่านนั่งอยู่ตรงนี้เทศยากทุกทีเลยเนี่ย นี่ลักษณะของคนชั่วนะ มีอะไรก็โทษคนอื่น อ้าวต่อไปส่งกันบ้าน
เบอร์หนึ่ง เห็นกิเลสที่เกิดบ่อยหรือรุนแรง ในแต่ละช่วงเดือนจะไม่เหมือนกัน กิเลสเกิดได้แทบทั้งวันกับทุกเรื่องทุกคน ถ้าไม่ปรุงจิตให้ดี ก็ก็ไม่ค่อยมีอะไรดี นอกจากจิตที่สว่างได้ในบางที ส่วนใหญ่จิตมักจะสว่างตอนที่ใช้ชีวิตปกติสบายๆแบบไม่คาดหวังอะไร จิตสว่างที่เห็นนี้เป็นผู้รู้หรือว่าคิดไปเองครับ
ตัวความสว่างไม่ใช่จิตนะ มันเป็นของที่จิตไปรู้เข้า จิตเนี่ยคือตัวรู้ แต่ตัวรู้ที่ถูกต้องนะสงบสว่าง นั้นสว่างมันก็เป็น คุณสมบัติตัวหนึ่ง ของจิตผู้รู้ มันสงบมันสว่างแต่มันยังไม่สะอาด มันสงบมันสว่างด้วยกำลัง มันสงบด้วยกำลังของสมาธิ มันสว่างคือมันประภัสสรเพราะเราไม่เข้าไปยุ่งกับมัน จิตนั้นโดยตัวมันประภัสสรมันผ่องใสมันสว่างอยู่แล้ว มันเศร้าหมองไปเพราะกิเลสนะ นี่อย่างเรานั่งสมาธิไปนะจิตก็สงบนะ แล้วก็จิตก็ไม่มีกิเลสอะไรมารบ รบกวนในขณะนั้นจิตก็สว่าง นะ จิตก็ประภัสสรสว่าง แต่ความสว่างนั้นมันก็ยังไม่ยั่งยืน เราก็ดูไป จิตมันสงบมันสว่าง ชั่วครั้งชั่วคราวนะแล้วมันก็ไม่เที่ยงขึ้นมาให้ดู คือมันมีกำลังแล้วอ่ะมันต้องน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ คือไปเห็น ความจริงของรูปนามกายใจ ถึงจะเรียกว่าเกิดญาณทัศนะญาณแปลว่าปัญญา ทัศนะคือการเห็น มีญาณทัศนะ นะมีปัญญาที่เกิดจากการเห็นความจริงของรูปนามกายใจ ด้วยจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจิตที่สว่างผ่องใสอะไรนั่นแหละ มันตั้งมั่นแต่ถ้ามันสว่างอยู่ข้างนอกไม่ใช่นะ อันนั้นของถูกรู้ แต่ถ้าจิตมันไม่มีกิเลสทุกรานมันสว่างอยู่ที่ตัวของมัน นะ สว่างมีหลายอันนะค่อยๆดูถ้ามันไปสว่างอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยนะ ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่จิตนะ สว่างนี้ถูกรู้ไม่ใช่จิต